สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันและทีมข่าวภารกิจของท่านดรพงษ์ศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ในวันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีท่านดรพงษ์ศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเรา ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในโครงการฝึกอบรมปฏิบัติการ เสริมสร้างศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรมสำหรับครู บุคลากรทางการศึกษา และข้าราชการสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดขึ้นโดยกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรเป็นคนดี มีศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรมในการปฏิบัติงาน และการดำรงชีวิต โดยมีผู้เข้ารับการอบรมได้แก่ ครูบุคลากรทางการศึกษา และข้าราชการสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยกำหนดการฝึกอบรมก็จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวัน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอเชิญทุกท่านไปติดตามและรับชมการอบรมปฏิบัติการ เสริมสร้างศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรมสำหรับครู บุคลากรทางการศึกษา และข้าราชการสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น พร้อมกันเลยค่ะ
งามรุ่งเรืองบรรเจิดจับตา ลึกซึ้งแปลก เพียงแรกแล บันดาลปิติเออพ้น พรรณนา เห็นลีลาพาใจ ให้เย็น ระงับ นิ่ง ทุกทุกสิ่ง รอบรายกลับกลายพิรมสิ้น ความไร้มนทินอันยากเปรียบปานความสรานวิมล แห่งผู้รู้ สุดแห่งยอดครูองค์สัพพัญญูเอก ความซับซ้อนโอฬารที่มี ที่เป็น อยู่ ครวญคิดดู เหมือนไร ผู้อาจยังรู้สิ้นแล้ว แม้พบปราชญ์ผู้แพรวปัญญา แสนเรื่องรอง ได้เรียนลองไตรตรองนานช้า รู้จำพาย เพียงผู้ใด เป็นนายแห่งปัญญา จึงขาดกล้าท่วงทันสัจจะ นั้น เลิศยิ่งสามัญปัญญาพระพุทธ ทรง กลางหนทางวิบากยังมี ศาลารม ให้ชื่นชมธารา แห่งความการุณ ดันแท้ ซาบซึ้งแผ่ผ่านใจ อันร้อน ด้วยไฟ ใหญ่ ดับเชื้อไฟ ให้สิ้นสุดลง เส้นทางต่อ แบกรับกรรม เพียงพอแค่ชาตินี้ ได้จบที่เพราะมีเส้นทางไว้ ให้ได้ล่องพลันสู่การรับรู้ใหม่ พระผู้จอมธรรม ตถาคต พระองค์นั้น
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พับเพียบค่ะ
ษาผู้อำนวยการปิยชัย ผลิตศรีมาเป็นผู้กล่าวรายงาน และขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ กล่าวเปิดและให้โอวาทในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่าน ดอกเตอร์พงษ์ศักดิ์ตั้งวานิชพงศ์ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กับผมนายปิยชัย ผุศมาผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดโครงการ การเสริมสร้างศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ขอกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านกรุณาเสียสละเวลาในการมาเป็นประธานในพิธีท่านอาจารย์ผู้ที่นาอมรธัมโม และได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาในการอนุญาตให้ใช้หลักสูตรในการฝึกอบรม ตลอดทั้งวิทยากรและค่าใช้จ่าย ทั้งหมดนะครับต้องกราบขอบคุณอย่างสูงในโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผม ใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้กล่าวเปิดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้เข้ารับการอบรม และก็กล่าวให้โอวาทข้อคิดและบรรยายหนังสือต่อไปครับเรียนเชิญครับ
ครับท่านวิทยากรท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกโรง ท่านผู้เข้าร่วมอบรม ที่รักทุกคน ก่อนอื่นขอแนะนำท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมา ให้เกียรติในพิธีเปิดการอบรมในวันนี้ท่านแรกท่านสจวิไลตาจันทนพิมพ์สจเขตอำเภอเมือง ท่านที่สองคุณปริณดาแก้วขัน สจเขตอำเภอเมืองท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นคุณสุชาติโคตรภูมิ ท่านสจวุฒิพรศรีมังกรแก้วเพิ่งเข้ามานะครับสจเขตอำเภอเมือง คุณธาดาพงศ์สถานสกลนครรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านผอ.นงนงเยาสันศรี ผู้อำนวยการกองพัสดุและทรัพย์สิน ท่านผู้อำนวยการกองกิจการขนส่งคุณประชิดอึ้งประเสริฐนะครับ หมดหรือยัง ท่านผู้อำนวยการกองกิจการสภาคุณวราพรหาชนะชัยกุล ท่านผู้อำนวยการกองช่างคุณวิรัตนาคนชม นะครับมีใครอีก ท่าน วุฒิชัยอินสว่างผู้อำนวยการโรงเรียนพระธาตุขามแก่นวิทยาลัย นะครับ มองทางนี้ไปมันมองไม่ค่อยเห็น ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนโคกสูงประชาสรรค์ท่าน ยุทธศาสตร์นะครับท่านยุทธศาสตร์ ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า มองไปทางนี้มันแสงมันย้อนตา นะครับก็ วันนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติและ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง และก็ถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับที่ได้เข้ามา ร่วมทำพิธีเปิดอบรมโครงการ ปฏิบัติเสริมสร้างศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมครู บุคลากรทางการศึกษาและข้าราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สำคัญที่ครู หรือแม้กระทั่งข้าราชการต่างๆที่จะต้อง มีจิตสำนึกในอย่างนึงก็คือความมีจรรยาบรรณ ความมีจริยธรรมคุณธรรมแต่พวกเราก็คงจะคิดว่า มีอยู่แล้ว คุณธรรมมีอยู่แล้วจริยธรรมมีอยู่แล้วจรรยาครูจรรยาบรรณของครู ก็ท่องได้หมด เวลาสอบก็เขียนได้หมด นะครับแต่อย่างไรก็ตามในยุคภาวะปัจจุบันนี้นะครับสังคมมันก็เปลี่ยนแปลงไป นะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมแห่งโลกข่าวสารไร้พรมแดนนะครับเด็กปัจจุบันนี้กับเด็กสมัยก่อน นะครับโดยเฉพาะครูนั้นเด็ก ครูสมัยก่อนครูสมัยนี้ก็ต่างกันเหมือนกันนะครับ ซึ่งพวกเราก็เป็นครูรุ่นใหม่ หรือเป็นข้าราชการรุ่นใหม่ นะครับว่าทำอย่างไรพวกเราจะมีความมั่นคงในสมาธิ นะครับมีความมั่นคงในอารมณ์ บางครั้งเขาบอกว่า พายุอะไรก็ไม่รุนแรงเท่าพายุอารมณ์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาฝึกสมาธิกัน นะครับมา ฟังคำสั่งสอนของ ท่านวิทยากรพระอาจารย์ว่าเราจะฝึกสมาธิแบบนี้อย่างไร นะครับเราถึงจะ ปฏิบัติตนได้ถูกต้องตาม หลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะครับ ก็ สมัยผมเป็นเด็กนักเรียน เรียนวิชา บางวิชาครูเนี่ย อารมณ์ร้อน คุยกันไม่ได้ครับคุยปุ๊บ ไอ้แปรงลบกระดานเนี่ยบินมาเลยครับโดนหัว ผมก็เคยโดน นั่นก็ว่าครูควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้นะครับเขาบอกว่า ครูจะต้องเป็นคนที่เมตตาธรรม ครูเปรียบเสมือน พ่อแม่คนที่สองของนักเรียน นะครับคำว่าพ่อแม่คืออะไร คำว่าพ่อแม่ก็คือต้องรักลูก นะครับกีดกันลูกไม่ให้ประพฤติชั่วส่งเสริมให้ลูกเป็นคนดีนะครับมีอนาคตที่ดี เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าน้ำมันเดือดที่หนึ่งร้อยองศา ครู จะต้องเดือดที่ หนึ่งพัน องศา นั่นหมายความว่าจะต้องมีความอดทนอดกลั้น ผมเป็นนักการเมือง ยิ่งต้องมีความเดือดที่หนึ่งหมื่นองศา เพราะทุกอย่าง เราจะแบกรับทุกข์ของพี่น้องประชาชน นะครับใครมาพบนายกใครมาพบสจ มีแต่คนเดือดร้อนทั้งนั้นที่มา คนมีความสุขเขาจะไม่มา คนเขามีความเดือดร้อนเขาจะมาพึ่งพาอาศัยเราเพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเรารับปัญหาไม่ใช่น้อย บางทีในใจก็นึกอยู่ว่า เฉพาะปัญหาของเราก็วุ่นวายอยู่แล้ว มีปัญหาอยู่แล้วก็ยังเอาเรื่องมาให้เราอีกคนที่หนึ่งไม่พอสองสามสี่ห้าวันหนึ่งเจอปัญหาสิบเรื่องยี่สิบเรื่อง นะครับลูกไม่มีงานทำลูกเรียนสอบเรียนต่อไม่ได้ อยากย้ายลูกจากจังหวัด ศรีสะเกษมาขอนแก่นอยากย้ายลูกจากเชียงใหม่มาขอนแก่นก็มาหาเรา จัดบุญจัดงานประเพณีก็มาขอรางวัลจากเราอะไรจีปาถะ ถามว่า อารมณ์เป็นยังไง อารมณ์เราก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่าทำยังไงครับ พระพุทธเจ้า สอนไว้ว่า จงเอาชนะความร้ายด้วยความดี นะครับ จงเอาชนะความร้ายด้วยความดีเราก็ต้องพูดดีทำดี นะครับไม่ใช่ว่าไประเบิดอารมณ์ใส่เขาทั้งที่เราก็อารมณ์ไม่ดีก็เช่นเดียวกันกับนักเรียน นะครับเขาเป็นเด็กที่ไร้เดียงสา เขาไม่รู้เขาจึงมาเรียน บางทีเราถามไปเด็กตอบไม่ได้เราก็เกิดอารมณ์ นะครับต้องเข้าใจว่าเด็กนักเรียนมาเรียนหนังสือเขาไม่รู้ เขาจึงมาเรียน นะครับเพราะเพราะเรื่องเรื่องเหล่านี้เราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กเชื่อแน่ว่าพวกเราทุกคนเรียนจิตวิทยามานะครับเรียนพฤติกรรม นะครับ พฤติกรรมของเด็กมาว่าเด็กวัยไหน เป็นอย่างไรอย่างไร โดยเฉพาะเด็กยุคนี้ก็ถือว่าเป็นยุคที่ ยุคทันสมัยนะครับก็ขอฝากคุณครูทุกคนว่าเรา จะต้องมีความเยือกเย็น มีความ เมตตาธรรมให้กับ ลูกศิษย์หรือลูกลูกของเราเรียกว่าลูกก็ได้สำหรับข้าราชการอื่นๆนะครับ ในสังกัดก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับในการที่จะ มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนได้นำเอา สิ่งดีๆในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในการ ปฏิบัติหน้าที่ของในส่วนราชการต่างๆนะครับที่ ส่วนปฏิบัติธรรมเวฬุวันแห่งนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนปฏิบัติธรรมที่มีมีชื่อเสียงมีหลายหน่วยงานนะครับเข้ามาอบรมที่นี่เป็นประจำประจำก็ถือว่าพวกเรา โชคดีที่มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ก็ขอให้การ อบรมครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จขอให้พวกเราได้นำเอาหลักธรรมต่างๆไปใช้ และนำเอาคำสั่งสอนของพระเจ้า นะครับมีอยู่สามข้อ แต่ก็ปฏิบัติยากอยู่เหมือนกันสั้นๆนะครับผมจำได้ดีจำได้ขึ้นใจว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ได้ บอกไว้สามข้อก็คือหนึ่ง จงทำดี สองละเว้นความชั่ว สามทำจิตใจให้ผ่องใสก็ขอให้การอบรมนี้จงประสบผลสำเร็จทุกประการสวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานอย่างสูงยิ่งนะคะนักเรียนทุกท่านจะเห็นว่า ท่านประธานท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านได้นำเอาแก่นพุทธธรรมมาบอกกับครูบาอาจารย์ทุกท่าน
ผู้ใต้บังคับบัญชา ดังนั้นท่านจึงเป็นแบบอย่างให้เราทั้งในเรื่องของการครองตนครองคนและครองงาน เสมอมานะคะขอให้ทุกท่านแสดงความขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านดอกเตอร์พงษ์ศักดิ์ตั้งวานิชกพงษ์ในรูปแบบของผู้ปฏิบัติธรรมค่ะเชิญค่ะ
ปัญญาญาณปางก่อนเลือนรางห ยไป เมื่อมีกายต้องกรำทุกข์เวียนวนอย่างนั้น อวิชชามากมายมามัดใจอยากเปลี่ยนผัน เหล่าเวไนยเกี่ยวกรรมกันมาแสนนาน มือจูงมือเร่งช่วยพี่น้องรับธรรม ขอแจ้งธรรมในการนี้ถึงการสุดท้าย อย่าเพียงพบแล้วลาใจพุทธาต้องห่างหายจากนาวาต้องตรมทุกข์ยากพ้นวัฏฏา จิตแห่งฟ้าจงรักษาให้ประคองไว้ ดำเนินธรรมที่ตั้งใจ เพื่อไปสู่แดนนิพพาน ศรัทธาพร้อมร่วมกัน เสียนน้องที่รอเบื้องบนสิ้นปุถุชนดอกบัวงดงาม สายน้ำเอ่ยคือการที่มันไหลไป แม้ร่างกายต้องสลายแล้วพลันดับไป แต่จิตธรรมของเราจะไม่มีวันเสื่อมคลายยังมีกายจิตสวยงามบำเพ็ญให้ดี จิตแห่งฟ้าจงรักษาให้ประคองไว้ ดำเนินธรรมที่ตั้งใจ เพื่อไปสู่แดนนิพพาน ศรัทธาพร้อมร่วมกัน เสียนน้องที่รอเบื้องบนสิ้นปุถุชน ดอกบัวงดงาม สายน้ำเอ่ยคือการที่มันไหลไป แม้ร่างกายต้องสลายแล้วพลันดับไป แต่จิตธรรมของเราจะไม่มีวันเสื่ อมคลายยังมีกายจิตสวยงามบำเพ็ญให้ดี จากกายไป จิตสวยงามยังคงเช่น เดิม